หลังคารถยนต์ หรือซักได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยววันนี้มาทำให้ดูกันนะครับ คันนี้เป็นรถ Toyota Fortuner นะครับ รถที่เป็นตระกูลญี่ปุ่นนะ Toyota Honda ทั่วไปนะครับ ด้านบนที่ไม่ได้มีการบุฟองน้ำกาวนะครับ สามารถซักได้ ก็คือถอดออกไปแบบนี้เลยนะครับ เหมาะสำหรับกำจัดกลิ่นอับกลิ่นบุหรี่นะครับ หรือกลิ่นเหม็นที่อยู่ในรถนะครับ มันจะติดอยู่ 2 ปัจจัยเลยคือพรมกับหลังคา อันนี้เราเอาหลังคาออกไปซักด้านนอก เดี๋ยวเราออกไปดูกัน หลังคานะครับ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ภายในเนี่ย จะเห็นสิ่งสกปรกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากซักแล้วนะ อย่างแรกกลิ่นอับหายแน่นอนกลิ่นบุหรี่หรือกลิ่นเหม็นที่อยู่ในรถนะครับ ที่ติดกับหลังคาหายแน่นอน ถ้าเป็นพรมแบบนี้นะ ซักได้เลยซักเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังคา ตอนนี้หลังคาเปียกนะครับ สีก็จะเป็นเข้มๆแบบนี้ เดี๋ยวพอแห้งนะครับ ก็จะกลับมาสะอาดเหมือนเดิม ส่วนคราบหนักนะครับ รอยเจิมเห็นไหมครับ ก็จะไม่เหลือแล้วคราบหนักบริเวณนี้นะ เมื่อกี้หมดแล้ว เดี๋ยวเราตากให้แห้งนะครับ มันจะออกกว่า 90%นะ ถ้าไม่ได้เลอะหนักนะครับ 100%ออกแน่นอนนะ แต่อันนี้ก็เลอะค่อนข้างหนักก็จะออกประมาณ 90 นะครับ แล้วก็สำคัญนะครับกลิ่น ตอนนี้กลิ่นก็จะเป็นเหมือนกลิ่นหอมแบบผ้าเพิ่งซักนะครับ ก็สามารถซักได้นะหลังคา